จี๊ปเป็นแบรนด์ที่สร้างชื่อจากการผลิตรถที่เกิดมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็น Wrangler Cherokee หรือ Gladiator ต่างก็มีภาพจำในเรื่องของความแข็งแกร่งและความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารสำหรับรถกระบะของจี๊ปรุ่นล่าสุดในปีนี้ถูกพัฒนาให้มีบุคลิกที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในด้านความดุดัน ทนทานและความหรูหราที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่ ตัวรถถูกออกแบบให้สะท้อนความเป็นจี๊ปแบบดั้งเดิมตั้งแต่กระจังหน้าทรงเหลี่ยมเอกลักษณ์ ไฟหน้าทรงกลมที่ดูแข็งแกร่งแต่ทันสมัย ไปจนถึงเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกทรงพลังทุกมุมมอง ด้านหน้าของรถให้ภาพลักษณ์ที่ดุดันอย่างแท้จริง กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของจี๊ปช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามไฟหน้าแบบใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีส่องสว่างประสิทธิภาพสูงทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศที่ทัศนวิสัยต่ำเป็นเรื่องง่ายขึ้น กันชนหน้าออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นวิน หรือไฟสปอตไลท์เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและสื่อถึงพลังของเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถให้ความรู้สึกยาวและทรงพลัง โป่งล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรดที่พร้อมจะพาคุณไปทุกเส้นทาง ความสูงจากพื้นช่วยให้การผ่านอุปสรรคต่างๆ เป็นไปอย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นหินก้อนดินหรือร่องน้ำลึกด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้เป็นกระบะที่ใช้งานได้จริง พื้นกระบะมีความแข็งแรงสูงรองรับการบรรทุกสัมภาระหนักได้อย่างสบาย และยังมีจุดยึดสำหรับการขนย้ายอุปกรณ์ผจญภัย เช่นจักรยานเรือคายักหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง ภายในห้องโดยสารของ Jeep Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับจากรถลุยแบบดั้งเดิมสู่ความสะดวกสบายในระดับรถยนต์นั่ง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างดี แม้จะต้องเดินทางไกลหรือขับผ่านเส้นทางที่ขรุขระเป็นเวลานาน วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความทนทานต่อการใช้งานหนัก แต่ยังคงความหรูหราและดูทันสมัย แผงคอนโซลกลางติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบที่ทันสมัย ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานระบบนำทาง ฟังเพลงหรือสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างสะดวก ระบบเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการปรับจูนมาเป็นพิเศษ ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและทรงพลัง เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะ Jeep Pickup Truck รุ่นปีนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นพลังและความทนทาน เครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การขับผ่านทางชันหรือเส้นทางโคลนเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็นจุดเด่นของจี๊ปได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลื่นหรือเส้นทางออฟโรดหนักๆ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการกระแทกและการบิดตัวของตัวรถในสภาพเส้นทางที่โหดที่สุด แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลเมื่อขับบนถนนปกติ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Jeep Pickup Truck แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปคือความสามารถในการลุยอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกแต่เป็นสมรรถนะที่พิสูจน์ได้ในสนามจริง ระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยเพิ่มการยึดเกาะเมื่อขับผ่านพื้นผิวที่ลื่นหรือขรุขระ ระบบควบคุมการลงทางลาดชันช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในเส้นทางที่มีความชันสูง นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักในระยะยาว ลดการสึกหรอและเพิ่มความทนทาน ในด้านความปลอดภัยจี๊ปให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นอันดับต้นๆรถกระบะรุ่นนี้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดีเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Jeep Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการลุยอย่างเดียว แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ